นะคะวันนี้นะเรา พี่นะคะพี่แนนนะคะเจ้าหน้าที่ของสุวสาลีเนี่ยก็ได้มีโอกาสดีนะคะน้องนัทใช่ไหมคะนัทที่มาจากบุรีรัมย์ <laughs> นะคะมาทำ mock test วันนี้แล้วก็จะมาสอบในวันพรุ่งนี้ก็เลยถือโอกาสดีพาน้องมามาไหว้พระที่วัดอยู่ใกล้ๆกับสถาบันเราสักหน่อยนึงวัดที่นี่เรียกว่าวัดมหาวนารามนะคะหรือว่าวัดป่าใหญ่ นะคะซึ่งเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นวัดชื่อดังของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะมีโอกาสก็จะพาน้องมามาบนไว้หลายๆที่นะคะแล้วก็สอบผ่านแล้วต้องมาแก้นะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะพาน้องน้องนัทไปไหว้พระกันสักหน่อยนะคะตามมาเลยค่ะ ค่ะก็วันนี้ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับทริปสั้นๆนะคะไม่ใช่ทริปดีกว่าพามาพาน้องนัทมาทำบุญนิดนึงนะคะเพื่อความสบายใจในการสอบพรุ่งนี้นะคะก็อยากจะถามความรู้สึกนัทว่ารู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่ามาได้เตรียมตัวมาทำ mock test วันนี้แล้วก็ได้มาแบบทำบุญก่อนที่จะสอบนิดๆนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ ค่ะสำหรับการมาสอบ mock test ที่นี่นะคะ ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ เพราะว่าทางศูนย์นะคะให้การต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำดีมากเลยค่ะในการได้เข้าไปทดลองสอบห้องจริงนะคะทำให้เราลดความประหม่าในวันสอบพรุ่งนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะค่ะ แล้วก็ดีใจมากค่ะที่พี่พามานะคะ เป็นที่พึ่งทางใจนะคะ ในวันนี้นะคะ รู้สึกว่าแบบเป็นกำลังใจว่าพรุ่งนี้นะคะ จะต้องแบบผ่านฉลุยแน่นอนค่ะ และที่วัดก็สวยมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะคะค่ะ
บ๊ายบาย
บาย
<laughs>